วันนี้นะครับ เครื่องผสมอาหารที่ผมทำไป2ตัวมันยังไม่ดีนะครับ ผมมาแก้ไขแล้วได้ดีแล้วนะครับ ก็เลยเอามาลงให้ ท่านผู้ชมดูนะครับ วิธีที่ผมทำดูตามคลิปนี้นะครับ ผมผ่าถังแล้วก็ผ่าตรงกลาง นะครับ แล้วก็ตรงก้นถังกับปากถังผมจะตัดตรงที่ ออกเข้ามาสักหน่อยนะครับ ถ้างั้นมันจะพับถังขึ้นมาไม่ได้ พอพับถังขึ้นมาไม่ได้ มันตึงไว้นะครับ ก็ เอาจิ๊กซอว์ตัดมาข้างละประมาณสัก20 เซนนะครับ ประมาณตรงที่ถึงโค้งนะครับ ประมาณนั้นน่าจะ20หรือ30นะ แล้วก็เอาไฟลนตรงตามที่รอยที่เราจะพับ นะครับ แล้วก็เอาไปวางตั้งไว้อย่างนี้ให้มันเย็นนะครับ พอให้มันเย็นมันแข็งแล้วเราก็เอาขึ้นมาขึ้นรูปนะครับ ขึ้นรูป เราต้องทำ ตัวตีอาหารนะครับ ให้มัน คือแต่ก่อนนี้ผมทำแล้วมันตีอาหารไม่ดีนะครับ ผมต้องมารื้อทำใหม่ ตัวนี้ทำได้แล้วครับ แจ๋วแล้วครับ ตัวนี้ ประสิทธิภาพประมาณ วันนี้น่าจะ 90% นะครับ ดูถึงตอนท้ายนะครับ ท่านจะรู้ว่ามันทำไม่ยุ่งยากนะครับ อันนี้คือผมมา ขึ้นรูปเหล็กนะครับ เพื่อที่จะเอา เหล็กไป ตีอาหารนะครับ ตอนแรกผมก็ คิดผิดนะครับ ตีมันต้องเอา เวลาเราหมุนนะครับ ตรงที่เหล็กที่ถึงอาหารก่อนมันต้องเป็นฝั่งทางสุดถังนะครับ ข้างไม่ใช่แค่มาตรงกลางนี่ดูตรงนี้จะเข้าใจนะครับ นี่ ตรงฝั่งสุดท้ายนะมัน จะตี ช้าๆนะครับ ถ้าเราใช้ตรงสายตาดูนะครับ มันจะเห็นไหมฝั่งตรงที่ผมยืนอยู่นี่มันจะลงไปโดนตีโดน อาหารก่อน แล้วก็อาหารก็จะไปอยู่ตรงกลางของถังนะครับ เพื่อที่จะลงไปในรูที่เราจะเทออกนะครับ เหล็กตัวนี้ลูกปืนนะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่ได้ใช้ตุ๊กตานะครับ ก็ไปหาลูกปืนเก่าที่เขาทิ้งมา แล้วก็ใส่กับเหล็กตรงที่แกนกลางก็อยู่ที่ร้านขายอะไหล่เหล็กนะครับ ตรงนี้ เหล็กที่เป็นเหล็ก ฉากรูนะผมก็เอาไว้ดันไม่ให้มันเคลื่อนมาข้างหน้านะครับ มันจะบล็อกไว้นะครับ ตรงนี้มันจะบล็อกไว้มันชน หมุนมาแล้วมันก็จะชนนะครับ ตรง นี่ผมจะให้ดูวิธีการตีก่อนนะครับนี่ คือผมประกอบเข้าไปแล้วผมจะให้ดูวิธีการ ตีของ เหล็กที่ผม ทำขึ้นมา เห็นไหม ตรงเหล็กตรงก้นถังมันจะไปถึงอาหารก่อนแล้วก็มันก็จะเอียงเฉียงเฉียงเยื้องขึ้นมาไม่ใช่เหล็กฉากไม่ใช่ประมาณฉากนะครับ คล้ายๆตัว V สักหน่อยนะครับแต่มันตั้งอยู่คนละที่ เวลาเราหมุนปุ๊บนะ ช่วงตรงกลางมันจะไปโดนอาหาร ที่หลังของเหล็กที่อยู่ ตรงถ้าเหล็กตรงกลางเนี่ยมันจะโดนอาหาร ช้ากว่าพวกที่อยู่ข้างตัวผมนี่มันจะลงไปโดนอาหาร ผมทำตอนแรกมันก็ผมไม่มีเครื่องดัดเหล็กนะครับผมต้องหักตัดเหล็กแล้วก็ดัดเอาให้มันเป็นมันไม่โค้งดีผมก็มาใส่ฟันนะครับนี่ฟัน คือไปตัดเหล็กฉากแล้วก็ทุบประมาณสองช่องแล้วก็มาทุบแล้วก็ขันน็อตเข้าไปนะครับนี่ มันจะได้กวาดอาหาร ให้ เกลี้ยงถังแล้วก็ตกลงไปนะครับ ถ้าตรงไหนมันไม่ใกล้กับถังเราก็ต่อเหล็กเข้าไปได้นะครับ ตรงปลายเหล็กเหมือนกันคือผมมีเหล็กประมาณเศษเหล็กที่ได้มามัน ก็มาต่อเอานี่มันจะตีอาหารก่อนนะครับตรงนี้ตีอาหารนี่นะครับ ตีอาหาร เข้าท่าดีมากนะครับ เพราะว่า เวลาตีอาหาร มันก็ประมาณหมุนประมาณสัก 17-18 ครั้ง มันก็เสร็จนะครับมันก็เข้ากันดีนะครับ เราจะเอาไปทำเครื่องทำปุ๋ย ผสมปุ๋ยก็ได้นะครับ ผสมขี้ไก่ แต่ตอนนี้คือผมผสมอาหารพวก อาหารไก่ไข่นะครับมีแหนนะครับ ดูแล้วจะไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ถ้าคืองบประมาณมันแทบ ซื้อแต่ทูบออกนะครับ ลวดเชื่อมนะครับ เพราะว่านอกนั้นมันก็เป็นเศษเหล็กที่ผมเก็บมานะครับ ตรงฟันนี่เรามาขันใส่ได้นะครับเพราะว่าผมไม่มีเครื่องดัดนะครับต้องเอาเลื่อยตัดเหล็กตัดแล้วก็ หักแล้วก็เชื่อมรอยต่อ ก็หมุนดีนะครับนี่ หมุนไป เวลาเราหมุนเร็วเท่าไหร่มันก็ยิ่งตีกระแทกดีนะครับ กระจายดีนะครับ ที่ฝาถังที่เราตัดตรงที่ตัวถังให้มันพับ พลาสติกขึ้นมา เพื่อที่จะกันให้อาหารมันไม่ออกไป นะครับ ฝาสองอันมันก็จะกันอาหารได้เวลาเราหมุนนะครับ ผมจะหมุนไปฝั่งขวามือนะครับ เพราะว่าผมออกแบบไปแต่ก็หมุนซ้ายก็ได้นะครับแต่ ผมจะหมุนไปฝั่งทางขวา ตรงที่เป็นแผ่นพลาสติกเก่าๆผมเอามา ยิงด้วยแม็กนะครับ ที่เป็นเทาๆยิงด้วยแม็กล็อกไว้ คือ กันไม่ให้ อาหารมัน หลุดออกจากที่ช่องที่เป็นรอยที่เรา ตัดเพื่อที่จะพับนะครับ การ หมุนแบบนี้ก็เข้าท่าดีนะครับ เวลาช่องข้างล่างเราปล่อยอาหารมันก็ ตกลงไป ในกระมังที่เราคำนวณไว้นะครับ เราเปิดแล้วก็เวลาเราเปิดแล้วเราก็ไปหมุนได้เลยนะครับยิ่งหมุนมันก็ยิ่ง ลงมาในกระมังนะครับ เพราะว่าเวลาเราหมุนเนี่ยอาหารจะพากันเลื่อนไปอยู่ที่ กลางกึ่งกลางของถังนะครับตรงที่รูที่เราจะปล่อยนะครับ ไม่แบบว่าทำสำหรับคนที่มีเครื่องมือแบบ มีแต่เครื่องเชื่อมนะครับ นี่นะครับมันก็เขากันดีนะครับ ทุกเขาดียิ่ง หมุนประมาณ10กว่าครั้งก็ใช้ได้นะครับถ้าอยากเร็วก็ถ้าอยากได้ดีก็20นะครับ พอแล้วครับ มันตีกระจายดีนะครับ อันนี้ผม ผสมอาหารไก่ไข่นะครับ ประมาณ1กะละมังนะครับนี่ครับตรงที่ผ้าสีเทาพลาสติกเทาๆเก่าๆผมก็มาใช้ ที่ เอามาใช้กันตรงที่รอยแยกนะครับเพราะว่าถังมันโค้งนะครับถ้าเป็นถังตรงมันก็จะพับ พลาสติกขึ้นมาง่ายนะครับแต่ช่วงที่มันโค้งนะมันดึงไม่ขึ้นนะครับ เราเอาเทียนลนแล้วมันก็ ไม่ขึ้นเพราะว่ามัน พลาสติกมันโค้งลงไป ด้ามจับผมก็ใช้ท่อ PVC มาสวมแล้วก็เอาเชือกรัดตรงหัวไว้ไม่ให้มันออกไปนะครับ ใส่จระบีแล้วนะครับ ลูกปืนมันไม่มีลูกปืนเราก็ใช้ลวดล็อกค่อมไว้ นี่แหละครับก็ ไม่ค่อยยุ่งยากน่าจะถ้าใครดูคลิปนี้แล้วถ้าสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ เราต้องขึ้นรูป ก่อนนะครับคือผมขึ้นรูปไว้ ในถังนะครับแล้วผมก็ถอดเหล็ก ออกไปเชื่อมกันนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาถามได้ใต้คลิปเลยนะครับขอบคุณครับ